ครับคลิปนี้ก็จะขอมาวิเคราะห์นะครับผลการเลือกตั้งซ่อมพิษณุโลกเขตหนึ่งนะครับนะก็เพิ่งได้ดูติ๊กๆเพิ่งได้ติดตามนะครับนะแต่พอติดตามมาก็อยากจะวิเคราะห์อย่างนี้นะครับผมว่าต้องแสดงความยินดีกับผู้ชนะนะครับก็คือคุณบู้เจเด็ดนะครับนะแล้วก็ก็แสดงความ ยินดีด้วยกับคุณโฟกณัชนนท์นะครับผู้สมัครเบอร์หนึ่งของพรรค ประชาชนมีคำถามว่าเอ๊ะพรรคประชาชนมีผิดพลาดหรือวิเคราะห์ยังไงนะครับนะถึงทำให้เป็น ทำให้แพ้อย่างนี้นะครับนะก็ต้องยอมรับความพ่ายแพ้นะครับแต่ในส่วนของผมผมว่าพรรคประชาชนนะครับทำดีที่สุดแล้วนะครับส่วนตัวของคุณโฟกณัชนนท์ก็ทำดีที่สุดเหมือนกันนะครับนะในแต่ในส่วนของพรรคประชาชนนะครับแม้ว่าจะดีที่สุดแล้วอ่ะแต่มันทำให้พ่ายแพ้ยังไม่ชนะนี่ก็เอากลับมาวิเคราะห์กันได้นะครับนะว่าเหตุผลใดมันถึงไม่ชนะนะครับนะแล้วก็ไม่ไม่ได้เรื่องยากนะครับส่วนของผมเชื่อว่า เขาก็คงไม่ทำให้พรรคประชาชนน่ะท้อถอยหรือหรือว่าหรือว่าต้องถอยไปนะเพราะว่าสิ่งที่ท่านทำมาตรงเนี้ยผมก็มาถูกทางนะครับเพียงว่ามันยังไปไม่สุดนะฮะนะแต่ยังทำต่อเนื่องไปเดี๋ยวมันก็จะสุดได้นะครับในขณะเดียวกันกับทางพรรคเพื่อไทยนี่ก็ต้องขอแสดงความยินดีนะครับเพราะไม่เคยชนะในสนามนี้มามานานมากนะครับครั้งนี้ชนะได้ก็ต้องถือว่าฝีมือนะครับโดยเฉพาะของคุณสมศักดิ์เทพสุทินนะครับคำถามมีว่าทำไมพรรคเพื่อไทยชนะและทำไมพรรคประชาชนแพ้นะครับสำหรับผมนะฮะมันเป็นสิ่งหนึ่งที่พิสูจน์ให้ได้ว่าเครือข่ายหัวคะแนนธรรมชาติยังสู้หัวคะแนน หัวคะแนนจากจากองค์กรของรัฐแล้วก็หัวคะแนนขององค์กรของรัฐฝ่ายสาธารณสุขเช่นอสมอย่างเงี้ยนะฮะหรือองค์กรของรัฐนะฮะตั้งแต่ กำนันผู้ใหญ่บ้านหรือรอบๆลอกนอกอยู่ยังมีความสำคัญอยู่ทำให้หัวคะแนนธรรมชาติสู้ไม่ได้นะครับนะอันนี้ต้องยอมรับเพราะว่าการเลือกตั้งครั้งนี้ไม่มีการไม่มีกระแสการเลือกตั้งครั้งนี้ไม่ได้มีการเลือกตั้งล่วงหน้าต่างๆนะครับนะเพราะฉะนั้นไม่มีช่วยมันว่ากันด้วยเครือข่ายล้วนๆนะครับนะดังนั้นเครือข่ายธรรมชาติสู้เครือข่ายจัดตั้งไม่ได้นะครับเครือข่ายจัดตั้งนี่เขามาจัดตั้งจากระดับ ใส่มีมีเครื่องแบบใส่นะฮะคือเครือข่ายที่มีเครื่องแบบกับเครื่องแบบประชาชนนะครับนะเครือข่ายประชาชนสู้เครือข่ายที่มีเครื่องแบบไม่ได้อย่างเงี้ยนะครั้งนี้ก็ต้องยอมรับไปอย่างนั้นนะครับแต่ส่วนตัวผมว่าพรรคเพื่อไทยเองก็รู้นะครับว่าชัยชนะครั้งนี้ก็ไม่ใช่ชัยชนะที่พรรคเพื่อไทยจะต้อง เฮโลหรือดีใจนะครับอาจจะดีใจเพราะว่าเราชนะนะฮะแต่มันไม่ใช่ว่าดีใจที่ได้ตลอดเพราะว่าดูในเขตบางเลือกตั้งในเขตเมืองพิษณุโลกนะครับนะก็พรรค ประชาชนก็เป็นฝ่ายชนะนะครับแต่เขตรอบนอกนะซึ่งมีประชาชนมาใช้สิทธิ์น้อยมากนะครับนะ ก็เพื่อไทยก็ชนะแล้วก็เป็นการชัยชนะจากมี มีเครือข่ายของท้องถิ่นนะครับมาช่วยนะครับนะดูจากคะแนนจากการเลือกตั้งอบจที่ผ่านมาเฉพาะในพื้นที่ตรงนี้นะครับก็มีส่วนของ การเมืองท้องถิ่นนะครับซึ่งก็ไม่ใช่พรรคสังกัดพรรคเพื่อไทยนะแต่สังกัดพรรคร่วมรัฐบาลกันแล้วกันก็เป็นการที่พรรคร่วมรัฐบาลมีความสามัคคีกันเป็นอย่างดียิ่งนะครับที่ทำให้สามารถที่จะโค่นเอาโค่นล้มนะครับใช้คำว่าโค่นล้มพรรคประชาชนได้ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับการเมืองของพิษณุโลกนะฮะโดยเฉพาะเขตหนึ่งนี้ก็ไม่ใช่ได้จบแค่นี้มันก็คงจะเป็นมหากาพย์ติดต่อไปอย่างที่ผมบอกนะครับที่พื้นที่ที่พรรคประชาชนลงแข่งขันทุกเรื่องมันไม่ได้จบกันที่การเลือกตั้งครั้งนี้มันจะไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันจะเป็นการเมืองที่จะต้องติดตามกันไปตลอดเวลาแม้ครั้งนี้นะครับกระแสอาจจะมีน้อยแต่เชื่อเถอะว่าครั้งหน้าก็จะมีกระแสมากมันยังมีนะครับกระแสเลือกตั้งอบจไปแล้วถูกไหมครับเหลือกระแสเลือกตั้งนายกเทศมนตรีพิษณุโลกซึ่งยังไม่เกิดนะครับนะก็รอดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับในเขตพิษณุโลกนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้แสดงให้กำลังใจทั้งสองท่านให้กำลังใจพรรคเพื่อไทยคุณบู๊ก็เข้าไปทำงานในฝ่ายรัฐบาลนะครับส่วนคุณโฟกนะครับก็ให้กำลังใจในฐานในฐานะทำงานในพื้นที่ของพรรคประชาชนนะครับนะฮะก็ขอให้กำลังใจทำงานต่อไปเชื่อว่ามันไม่ไกลเกินเอื้อมครับ